สิบโมงเช้าที่ราชบุรีวันนี้นะฮะเรามาดูที่ร้านชุนเซ้งกัน ข้าวคลุกกะปิโคตรอร่อยมาจากกรุงเทพเพื่อมาร้านนี้เลยไปดูกันว่าเป็นยังไงเด็ดจริง ร้านนี้เรื่องข้าวคลุกกะปิคือที่สุดจริงๆมาดู นี่ ครบเยอะมากๆเลย ของเตรียมใหม่ทุกวันนะฮะพวกเครื่องต่างๆหมูหวานเอยหอมแดง ไข่เจียวกุ้งเยอะมากนี่ station นี้ ทำเป็นทีมทำเป็นทีม โอ้โหดูดิ เป็นกระทะผัดข้าวคลุกกะปิที่ยิ่งใหญ่มาก station นี้คือหมูหวาน ข้าวคลุกกะปิแล้วก็มีไข่เจียวลงไปด้วย ต้องการพริกไหมครับ พร้อมเสิร์ฟเลยเลิศ ชุนเซ้งข้าวคลุกกะปิราชบุรีนะฮะสามสิบแปดปีของร้านนี้ คือจะบอกว่าที่สุดจริงๆขาหมูก็มีทุกอย่างก็มี โอ้โห อร่อยจริงๆนะ ขับมาจากกรุงเทพเพื่อมาร้านนี้นี่แบบ ถือว่าสุดยอดอะเลิศเลิศกะปิเคยหอมหอม หมูหวานใช่ไหมฮะกุ้งเอยเลยเอยกุ้งแห้ง สุดจริงเลยครับ อร่อยมาก ผมก็ก่อนขายตามสั่งพอไปข้าวก็ปิดปุ๊บกลายเป็นเรื่องทื่อเลยงานนี้เลิศมากๆมีงานเทพเขาเยอะมากเลยอ่ะ ต้มมะระก็เลิศ อืม ก็สดชื่น ข้าวหน้าไก่ของทางร้านนะฮะ โอ้โห น้ำซอสราดลงไป ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ แล้วแม่ใจดีมากโคตรเลิศเลยลุยครับ มารอบนี้นะเขาก็เปิดร้านนี้ชุนเซ้งแนะนำว่าต้องโดดยอดมากเจ๋งจริงซื้อกลับเทพไปด้วย เลยแม่ต้มได้น่ารักมากนี่แม่เข้าครัวผัดให้เองเลยนะฮะ กะเพราปลาหมึกกับกุ้งแล้วดูไซส์ นี่ร้านลีนจริงไหมเนี่ยทำไมมันแบบโอ้โหซีฟู้ดเด็กขนาดนี้
ที่นี่มีทุกอย่างสมบูรณ์แบบมาก
มีทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากนะแม่นะ
ใช่ แล้วทุกอย่างนี้เรา
เลิศมาก
รับประกันในความสดใหม่
ข้าวคลุกกะปิแม่ทีเด็ดจริงๆสุดยอดมากเลยเจ๋งมากเลิศมากขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับ
จ้า